สวัสดีครับืันนี้ยามสาวครับมาพอกับบัเดนีนอีซาน์ตายครับืันนี้บัลเดนมีเมนูบานๆห่าครับบัเด,ดียนใดบอนมากครับบอนแกงครับพี่น้องบอัเดนสีมาแกงให้พี่น้องได้ชิมได้เบิ่งวา่า แกงบอลทางอีสานใต่าทางเบาเดนซิมีสูตรไดที่พี่น้องบัทันหูเบาเดนกะซีไทพี่น้องในเบิงบอลเนี่ก็เป็นบอลแกงเลยครับบอลมันจะมีหลายประเภทแต่บอลน,นี่เป็นบอลแกงบอลหวานแต่เบาเดนสีเอาไปปอกเส้นใหญ่ออกก่อนครับพี่น้องวัตถุดิปอุปกรณ์ของเบาเดนกะซิมี น้ำหมูครับซีขีดน้ำหมูสามสันครับเราเด่นใส้หมูสามสันใบหย่านั่งเขาเบือ่อพม่นทั้งภาษาไทยเขาเอิยว่าเข่าสานเซนามครับเอาไว้ประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงเลยครับพี่น้องน้ำปลา คือหงนัวตะกีกครับพักขาเห่าหรือพักชอมพักอตูครับเ,รเ,เดีย๋ยวให้เบาเดนไปปอกเส้นใหญ่บอลออกก่อนครับพี่น้องขอติดตามเบื่อนครับ

ต่อไปนบีพิเศษแล้วไปข้าวบ้างดีกว่าตัวนี้ชื่อว่าข้าวผัดแนวร้องแล้วที่เด็ดคือเห็นผัดทุกอยังนะคุณผู้ชมต้อโอ้ผัดเยอะมากนะผีผักอันนี้มารยาทผีนะอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยอตุยอันนี้เรียกลูกผีเสร็จแล้วครับเดี๋ยวบอลเดนจะเอาไปต้มก่อนครับตอนนี้ทำให้คิดถึงปัญญาเลยครับคุณดถึงปัญญาทำให้ ขั้นตอนแรกเฮ้าก็สิเอาบอนไปตมให้เปื่อยก่อนครับให้บอนเปื่อยก่อน เราเดินกไปเป็นน้ม่มอย่านั่งครับเขาเบื่อครับ บอดเดนใส่ตำพริกก่อนครับใส่เกลือไปนึ่ครับอ่าเสร็จแล้วครับพี่เท้าตำเท่าก็ใส่ลงไปก่อนครับพี่น้อง ใส่ลงไปก่อนใส่เนื้อหมูสามชันลงไปก่อนครับพี่น้องคนในเขากันก่อน ให้เหนื้อมูสุกห้ามกลืใส่บอลลงไปตามหลังครับพี่น้องเมื่อสุกแล้วห้าเกลใส่เกลือลงไปนำปลาครับพี่น้องนำปลาใสิเบิดแล้ว เบิดเลยครับผงนัวครับผงนัวชิกน้อยบอลลงไปครับพี่น้อง เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนครับเดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนเบาเดินกับเซมาไซพักชะอมผักคาเข้า,านะครับกับพักอิตูใส่พักอิตูครับ ปะคะน่ารู้นี่จะกินบอ่อพี่นอ้อง